สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยากเข้าไปหรือยัง
อยากเข้าไปแล้ว
อยากรู้ใช่ไหมว่ามีตุ๊กตากี่ตัว ถ้างั้นถ้าเพื่อนๆอยากไปดูกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ใส่เข้ามาได้เลยค่ะ
เอา
ใส่เข้ามาได้เลย
แต่เขาจะ
อะไรคะ
อันนี้เป็นของต่างต่างประเทศนะคะ
อ๋อ ทางยุโรปเนาะ
ค่ะทางยุโรป
อืม ไอ้คือคนเผ่า อืม
แต่ในตู้ไอ้ตู้นี้จะเป็นของโซนของต่างประเทศทั้งหมด
อ๋อ
แต่ละประเทศนี่
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ของต่างชาติ อุ้ยแม่ลูกหล่น
ไม่ใช่เลน
นี่ไง
ใช่
ตุ๊กตาประเทศพีเนี่ย ประเทศพีจีเหรออะไร
อ๋อประเทศพีเออมีชื่อบอก ปาปัว
ฟีจี
นิวกินี กรุณาอย่าจับ ห้ามสัมผัสนะคะ ดูอย่างเดียว
Okay.
อันนี้ปากีสถานที่รัก
สะสมหนึ่งการสะสม
อืม
อันนี้ของสหรัฐอเมริกา
ตัวเนี้ย ดูแลรักษาอย่างดีไม่ใช่สะสมแล้วเธอ
อันเนี้ย
อ๋อ แล้วเดินไป
เข้าไปดูตรงนี้เลยเข้าไปค่ะจะเป็นโซนนี้ของของต่างชาตินะ
อ๋อแล้วเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกัน
เพราะว่ามัน อันนี้ที่ได้ไปเพราะว่าพี่เขาเขาครูยุทธนาเขาจะไปออกงานต่างประเทศแล้วก็จะ เขาจะแลกเปลี่ยนนะคะเขาจะไปออกงานแสดงของเราสินค้าของเราไปแลกเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเขาซื้อมาฝากด้วย
อืม
เราเราทำตุ๊กตาไงคะแล้วก็เขาก็เลยรู้ว่าเราเก็บตุ๊กตาเขาก็เลยเอามาฝาก
อื
อีกส่วนหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งของเราทำ
ม อืม
เฮ้ยของสิงคโปร์
อันนี้ของต่างประเทศ
ประมาณกี่ประเทศทราบไหมคะคร่าว
หลายสิบพูดถึงเกือบจะทั่วโลกแล้วค่ะ
ๆโอ้ ถือว่า
อะไรนะ
เยอะมากมีหลายประเทศ
ไหน
อันนี้อันด้านหลัง
เยอรมันดีดรอโหกันตามหมดนั่นน่ะ
อาราเบล
ชักเกอร์
ด้านด้านหลังด้านหลัง
แจ็คกี้
เออชักกี้
นี้จะเป็นญี่ปุ่นที่รัก
อืม
ด้านหลังนี้จะเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกิโมโน
ไหน กรีซ
ไม่มีนกด้วย
เมื่อกี้แม่
ไหนหรอก
แม่ไทยเขาบอกว่าไงไม่ช้า
นี่ไง
ฟิลิปปินส์ นี่ เนเธอร์แลนด์
ตอนย อนตะตอนย้อนอะเข้าใจกัน
อันนี้ญี่ปุ่น
ตาม
กิโมโน
ไอ เดี๋ยวก็เปิด ผม
แม่สวยมากเลย
เออไม่
ใช่
อันนี้ผมหลุด
อันนี้อันนี้กัมพูชา เมื่อกี้มันมีในตู้แบบนี้แบบนี้แบบกัมพูชา
แม่สวย
ที่สวม เขาน่าจะมีไอ้
อันเนี้ยฮะอันนี้ก็
วันหน้าเอาน้องเกรสกับน้องขวัญมาใส่ชุดแบบนี้
อันนี้ยุคอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่น กิโมโน
สมัยท่านโซกุน
กิโมโนเป็นหน้า
เคยดูไหมแกโซกุน อีคิวซัง
ตา
แม่แต่มันหน้าขาวมากเลยนะ
ก็ต้องไอ้คนญี่ปุ่น
ดู
เขาจะเป็นสีขาว
โอเคจับไม่จับลูกไม่จับ
Japanese doll
เอ้ยตุ๊กตุ่น
อันนี้เป็นตุ๊กตาไม้
อ๋อนี่เป็นญี่ปุ่นเลย
อุ้ยแม่นี่เขาพับนะแม่เหมือนไอตัว
อุ้ยอันนี้ เขาพับ
ที่ในอยู่หนังเลย
แม่
มาเปิดเปิดเนี่ยระบายอากาศ ต้องปิดหรือมั้ง จะไปปิด
เดี๋ยวก็ไปชนแล้ว
ค่ะ
ระบายอากาศกันอันนี้
อันนี้คือที่เขาเนี่ยที่
เปิด
อันนี้เขาทำเองเหรอแม่
แกชี้เนี่ยคือเขาพับผ่อ
อ๋อนี่ภาพกระดาษเหรอ
ใช่ ถ้าเปิดเลยได้ไหมอาจารย์
ไม่พับพับผ้า
อันนี้คือตุ๊กตาไม้ใช่ไหมแม่
ตุ๊กตาล้มลุก
เขาทำจากไม้ไง
นี่ไง
อันนี้เหมือนในหนังที่มันนี่เลย
เรื่องอะไร
ที่หัวมันระเบิดนะ
ใช่ ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตุ๊กตาล้มลุก
อืม
โอ้อันนี้ทำจากไม้ไง
หิน
หินเหรอ
มีกระต่ายด้วย
ตา ใช่
ของไทย
โอเคดูนี่แม่ทำหน้าปกอยู่
ของไทยเครื่องประดับเยอะ
ไปแม่ทำหน้าปกไป
มีไก่ด้วย มีไก่ด้วย
ไหนไก่ อ๋อ
มีช้างด้วย
ไหนช้าง
อืม มีลิงด้วย
มีไม้แกะสลัก
อืมไปดูโซนอื่นกันค่ะ วิรองเท้า
อืม
อันนี้
นี่
ไม่ไม่มันเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่า
อันนี้หุ่นเชิด
ของของของ
มันไม่หุ่นอะไร อะไรลูก
หุ่นเชิด
อ๋อ
ดูข้างตู้ ข้างมัน เจ๊
อันนี้ใช้งานจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ของที่ใช้งานจริงที่เขาเล่นกันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
อืม
ห้ามจับห้ามแตะ
อันนี้ของพม่า
อ๋อ
อ๋อ ก็ว่าอยู่คิ้วเขาเหมือนทางนู้นเลย สะสมมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
หลายแล้วนะลักษณะ
ตั้งแต่ รุ่นคุณแม่แฟน
อืม
ก็เกือบเป็นร้อยปี
อืมตกทอดต่อต่อกันมาสะสมมาเรื่อย
ค่ะ แล้วเราทำด้วยเรามีโรงงานข้างหลังแล้วก็มันมาปิดช่วงโควิด
ๆอ๋อ อ๋อ
ก่อนจะมีคนงานมีอะไรทำ
อ๋อคือทำตุ๊กตาขายอยู่แล้วด้วย
ทำค่ะทำขายอยู่แล้ว
อ๋อแล้วก็สะสมด้วย
สะสมด้วย
ก็เลยเยอะเลย
เพราะคือทำเป็นรุ่นรุ่นออกมาแล้วก็เราก็เก็บเก็บเก็บ
อ๋อค่ะ
อันนี้ แม่ไม่ได้ถ่ายอะไรนะ
ไป รู้สึกว่า
เก็บมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะหันหน้ามาหน่อย
หน้าหน้าพ่อหน้าเป็นหลุดพอน่ะ
ใช่เพื่อนเหมือนแบบคนใส่โขนเนี่ยอ่ะหันหน้ามา หนึ่งสอง
นี่
อ๋อหล่นไง
มันโหลด
ขาด
<laughs> หล่นอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ฮะ
มันขาด
อืม นี่เป็นกระดาษนะนะลูก
อันนี้ก็ติ๊บข้าว
อืม
ฮัลโหลน้องเจ้า
นะ
พ่อเนี่ยทำไมหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ย
นะ
ไปไปดูมา
ตามพอห้ามจับกระจก
เอาไปดูแล้วค่ะ ผมพูดเรื่องเลย
เดี๋ยวจะเตะ
รู้เรื่องเลยจ้า
ไม่รู้หน้าเขาดิ
อืมไหนเราจะดู แม่ค่ะ หนึ่งสอง
อ่า
ไม่ใช่นะ
นี่พ่อ ตุ๊กตาตัวตลก
อืม กำลังนอนอยู่
ใช่
เนี่ยแสดงโขนเกต
ไหนโอ้สวยนะ
เนี่ย อาเกตยืนหน่อย หนึ่งสอง
แม่ช่วยโถชามจิ๋ว
ไหนลูก ไหน
ถ่ายหน่อย
อ๋อเซ็ตเหรอ
นี่นี่เหมือนจะเป็น นี่ก็แต่งงานนะมัน เฮ้ยกระต่าย
ไหน กระต่ายแกะสลัก
ถ้วยโถชามจิ๋ว
อือฮึ
อุ้ยตกใจหมด
นี่ไงหุ่น ศิลปะการแต่งตัว
อืม นี่กิโมโนป่ะที่มันเขาใส่
เออเออ
เนอะกิโมโน
ใช่
อยากเห็นเกสใส่
ตอนไปปูนก็ไม่เห็นใส่
วันหน้า วันนี้มันย้อนไปไม่ได้นะ
นี่ตัวตลกแม่
ไหนตัวอะไรในจับแล้วครับ
ตัวตลก
เออ ทำไมมัน ไม่ดีหรอก เดี๋ยวแม่จะถ่ายเขียน
เปลี่ยนหน้า
หนึ่งสอง
อ๋อเข้ามา ตุ๊กตาไม่ได้จบ
อ๋อ
มันจะอยู่ข้างในไงก่อนที่เราถ่าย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 ไปไม่ได้จบของรัสเซีย ตุ๊กตาไม่เลย
ทำไมเขาต้องถอดหัวไอ้พวกนี้ด้วย ไม่น่ากลัวจังเลย
เออไว้ทำตุ๊กตา
เราเราไปโชว์ทำไมเนี่ย เทียบเลย ซันตาคลอส
ซันตาคลอสกลางดง
ไม่ใช่เปิดมาแล้วตุ๊กตาไม่ได้จบ เปิดออกมาได้เลยได้เลย เปิดไฟ
หัวคน
เปิดไม่หมด
แม่แม่ที่
จ้า
นะ
ก็ก็ที่บอก
อ๋อ
อ๋อสวย
อันนี้เนี่ยที่เราทำแล้วก็จะเก็บไว้แต่ละรุ่นรุ่นเก็บหัวแต่ละ
อ๋ออันนี้โครงหัวใช่ไหม
เก็บไว้ เจ้าโค้งหัว
ก่อนที่จะไปประกอบ
ใช่
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้เราเลิกผลิตแล้ว
อ๋อ เสียดายนะ
แต่ก็จะเหลือแต่พิพิธภัณฑ์ไว้เมื่อก่อนนี้จะมีคนงานมีอย่างนะคะเปิดไฟ
นะคะ
หนัก
ยืนหน่อยหนึ่งสอง
ล้มลุก
ตุ๊กตาลองดู
ฉบับจิ๋ว
เกทำได้ไหมจิ๋ว
ได้ได้
ระวังหลัง
มีสโนว์แมนด้วย
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ล่างไว้
สบายนะ แกดูดิ
ไหน
ทำจากอะไรอ่ะ
มา
แก้วฟางปะ
ใช่
อืมฟางข้าวนะ หัวโขนแก๊สยืนนี่ลูกแม่ถ่ายรูป
เอาไปแสดงวัฒนศิลป์
ลวดลายแก ลวดลายยักษ์แห่งยักษ์เลย
ไม่มีที่นั่งซะด้วย
อ่ะนั่งสิคะ
จำได้ไหมเกทศกัณฐ์อ่ะที่ด้านบนมีหัวสี่หัวจำได้ไหม
อืม อะไรเหรอ
กลัว
ไม่กลัว
ไอ้ว่ากลัวไงทศกัณฐ์เขียว
นี่ไงหนึ่งสองสาม เฮ้ยจุด
เล็กๆเข้ามาแบบสวยมาก
อ่ะเราไปจุดไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปจุดนี้กันค่ะ
โอเค
เหมือนด้านบนมีเรือด้วย
อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
อันนี้คือตุ๊กตา
นี่การแต่งตัวของ
กายมอน
อ่าการแต่งกายของมอญ
ไหน
เนี่ยอธิบายให้เพื่อนฟังด้วย
อ๋อช ชาวมอญใช่ไหม
อืมอืม
สวย ทำไมเหรอพ่อ
ก็ยังไม่เห็นนี่เลย
ไหนลูก
นู่น
อ่าลองพาไปดูสิ โอ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เลยที่มันแสดงละครเวทีใช่ไหม
แม่ยังไม่เห็นนี่เลยนะ
อะไรนะลูกโอ้สวยมาก
มียักษ์มีหนุมานอันนี้น่าจะเป็นพระรามเออพระอันนี้
ใครอ่ะพระลักษณ์พระราม
พระลักษณ์อันนี้พระรามแน่นอนแผงสอน
อ่าใช่พระรามแผงสอน ใส่ชุดสีเขียวด้วย
แผงสอนไปยังทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ไปไหน
ไหนทศกัณฐ์อยู่ไหน
ต้องมีแถวหน้าแน่นอน เราไปตามหาทศกัณฐ์นี่ไง
ไหน
นี่นี่เออแล้วเนี่ย
นี่ นี่นี่ทศกัณฐ์อยู่นี่ นี่
อันนี้ทศกัณฐ์ นี่ทศกัณฐ์โดนพระรามแผงสอน
โอ้โหอยู่คนละมุมเลยอ่ะ
สู้รบกัน มีทับหน้า สู้กัน โอเค เราไปดูในต่อ เฮ้ยด้านหลังก็มีนี่
ใช่ ไม่ใส่
อ๋อด้านหลังเป็นตุ๊กตา
ก็เนี่ยเขาใส่เนี่ยด้วยปูนด้วย
ก็ต้องใส่ดิ ปิดกระเบื้อง
ทาปูน
อืม อืม
เฮ้ยอันนี้ แม่
อ๋อ
อันนี้พระ พระเยซูหรือเปล่าเนี่ย
กำเนิดพระเยซูเหรอ
ใช่
เออสวย
อ่ะเกตยืนหน่อยลูก หนึ่งสอง หนึ่งสอง
คนขายรองเท้าเหรอ
อืม เฮ้ย กินนารีหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ เหมือนแฮน หนึ่งสอง ไหน อะไรอุ้ยนี่เซนตาคลอสเอ้ยอย่างนะใช่เหรอ
เจโนวัวไง
เซนท้ายคน
แค่ทั้งเจ็ด
ทั้งแปด
ไหนเจ็ด
อืมแค่ทั้งเจ็ด
ไม่เห็นเลย
อ่าแล้วมองกล้อง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
พ่อต้องเห็น
คืออะไร
คนอินเดียค่ะ
เหรอ
พ่อชอบ
ชิงเกอร์เบล
ไหน
เนี่ย
อ๋อมันติดนี่ไง
อ่าหนึ่งสอง
ขึ้นชั้นสอง
เขาให้ขึ้นฝั่ง มันมีเรือโบราณอยู่ข้างบน
โอ้ฝั่งนี้ก็มีที่รักไปดูเลย
อ่าเราไปดูดิ
ที่เราที่เราผ่านมาแม่
ไม่ใช่
มันมีสองฝั่งไงลูก นี่อ่ะมองกล้อง ไปไปพิงอย่าพิงลูกยิงแต่กันหนึ่งสอง
มาตัวสองเก้า
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอะคะตีหม้อเหรอคะ
ตีหม้อตีหม้ออะไร อันนี้มันมอนซ่อนผ้า อันนี้ไอ้เหรอ
อันนี้หมอนซ่อนผ้า
เออ
เชียงใหม่นั่นเนาะเล่นน้ำอีก
อันเนี้ย
จริงไอ้นี่ลีลีข้าวสาร
ได้
ดีดีข้าวสาร
อื
นี่มันมอนซ่อนผ้า
อ อ่า
แต่ว่านี่นะไปเนี่ย
นี่วิ่งกระสอบ
ปิ๊กปิ๊กบ้านเตี้ยงคืน
เออใช
แต่คืนเนี่ย
่
อันนี้อะไร
เรียนนะ
นี่
ผ่านข่าวว่ารถขนาด
ต่อขายาว
ที่แถวสารปีเนาะลูกเบาแกก็ไปเอวเอาเพื่อนมาแล้วเขาก็บอกไปปุ๊บเรือปุ๊บไล่
นี่มีมิกกี้เมาส์ด้วย
ฮะ
เขาก็บอกไปแล้วก็ตะวันนั่งรถก็ลูกเลย
ง่วงนอน
สารปีพอสารปีแล้วก็ไปวนไปไอ้ตาแปร
นะ มิกกี้เมาส์ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆที่พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตานี้ตุ๊กตาเยอะมากเลยค่ะ หากเพื่อนๆจะมาสถานที่จริงก็มาได้นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนุกไหม สนุกมาก ตุ๊กตาเยอะไหม เยอะมาก ชอบตัวไหน
ขอปูนจีน
โอเค ถ้าสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้ลงสถานที่